สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซลล์ออยสอนรามอยู่สุขครับ
เซลไฟท์พระสิทธิ์แถวหมอครับผม
แหมเจอกันอีกแล้วนะครับเนี่ย
เจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับช่วงนี้
แหม
แล้ววันนี้เราจะเจอกับอะไรครับพี่
วันนี้เราจะมามานี่เลยครับมาดูเจ้า The New มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม
มันอยู่ตรงไหนครับ
นี่ไงนี่ไงยืนอยู่นี่ไงนี่นี่นี่
เอ้า เอาเหรอครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมการพับเบาะด้านหลังเจ็ดที่นั่งว่ามันดียังไง แล้วขึ้นลงยังไง เดี๋ยวจะพาไปชม
ใช่ครับผมไปกันเลย นะครับมากันต่อนะครับกับเซลไฟก็รถ มิว เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีสามแถวเวลาพับเบาะใช่ไหมครับในกรณีที่เราจะพับเบาะแล้วเราไปนั่งข้างหลังเพราะยังไงเราปีนไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดเราปีนเราก็จะติดหัวไม่ใช่โอเคครับผมอันนี้จะดูวิธีการพับเบาะ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะมีที่ง้างอยู่เราสามารถง้างปุ๊บแล้วครับมันก็จะลงปุ๊บปุ๊บ อ่าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วเราก็จะขึ้นไปนั่งดูตัวผมนะครับที่สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตร เรียบร้อยครับก็จะเริ่มนั่งได้แล้วแล้วก็ในให้คนข้างหน้านั่งเราก็ต้องทำอย่างนี้ปุ๊บขึ้นมาได้เลย แล้วเราก็จะมาดูตำแหน่งที่นั่งของผมดูสิครับนั่งโคตรสบายเลยหัวผมไม่ติดขนาดนี้ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยพูดไปแล้วก็ยังอายตัวเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็นั่งหัวไม่ไม่ติดดูได้เลยครับผมแล้วก็ในในที่นั่งแถวที่สามก็จะมีแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนสามารถนั่งได้สบายๆทั้งสองที่นั่งได้เลยต่อไปเราก็จะไปดูการพับเบาะตรงที่ผมนั่งกันนะครับไปกันเลย นี่ครับวิธีการพับเบาะแถวที่สาม จะมีสายให้เราดึงอยู่เราก็ดึงสายได้เลยดึงปุ๊บแล้วก็จะค่อยๆพับลงไป และอันนี้ก็จะมีสายเหมือนกันเช่นเดียวกันดึงเลยครับ อ่าดูความกว้าง ความกว้างเป็นไงบ้างครับพี่ออยพี่ออยลองลองเข้าไปทดสอบนอนดูครับ
อยากอยากจะลงไปนอนกลิ้งจังเลยเพราะเนื้อที่มันกว้างมากนะครับปกติถ้าเรามีเด็ก
ครับ
ๆ ที่เราไปเที่ยวอย่างเงี้ยถ้าเราแบบ เหลือที่นั่งไว้ให้เด็ก ๆ นั่งได้เล่นได้เลยนะ
ครับใช่เลยครับก็หาเหมือนหาอะไรแบบครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยแบบสบายเลยเพราะว่า พื้นตรงนี้แข็งแรงมากด้วยครับผม
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ดูการพับเบาะการขึ้นที่นั่งแถวสามแล้วชอบไหมครับอ่า ถ้าชอบ
ครับผม
ก็มาซื้อกับพี่ไฟซื้อกับพี่ออยได้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ผมกับพี่ไฟคลิปหน้าครับวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ